อืม
เฮ้ยโอ้ย
เย้ย
แตก
เฮ้ยนั่นน่ะดัง ตาย
ยิงไม่โดนวะ
ไอ้เหี้ยพีคีปปะเนี่ย
เฮ้ยไอ้ดัง
เอาเหี้ยกดผิด
1 นาทีอะมันจะมี2 จุดปกติอะ
เฮ้ยเอ้าตก ไอ้หน้าปี
อ๋อตกคู่ไอ้เหี้ยยัดแม่
ลงตรงกลางเลย
เดี๋ยวผมไปเซอร์ไพรส์มันเองครับ
แตกหนึ่งมันแตกยัง
เฮ้ย
ยิงไม่ได้
โล
มันรอดรู้มันรอดรู้
โลโลโลกูเหรอกู
แตก แตก เหี้ยเอ้ย
ตาย ตาย
ไปฝากเลยฝากเลยฝากเลยชนะแล้วนะ
จบ
เออไอ้เหี้ย
เอ ไอ้
ยัดไป
แม่
เหี้ย
7,000
9 นาที
ไอ้เหี้ยทางฝั่งเกินไปแล้วอ่ะมึง
โอ้ ตายได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ขอโทษมากเพื่อนแต่ว่า
ไอ้ที่มาเล่นเกมอย่างนี้แล้วมั้งเนี่ยไอ้เหี้ย
อ่า
โอ้โหสามมึงขึ้นมาทำไมเนี่ย
ตายหมดแล้ว
มีอะไรหนีวะ
เฮ้ยโอ้ย
เอ้ย ดาว
เอ้าสัตว์ล่วง เอ้าลัด
อันนั้นบอกเอาไอ้เหี้ย
ลงลิฟต์ไม่ได้วะ ไอสัตว์สักที่หนึ่งไอเหี้ย
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
เอามันไปแต่ตัวทัวยกแก๊ง แตกหนึ่งครับ
ตาย
ตู้อยู่ไหนตู้อยู่ไหนตู้อยู่ไหน กูเข้าตู้เข้าตู้กูยัดตู้ครับ
ตายแล้ว ข้างบนตัวนึง ระวังหน้าต่างนะถ้ามันเข้าได้ ข้างบน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอ้เหี้ยของตก
เฮ้ยมาไงเนี่ย
โอ้ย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  เฮ้ยเอาว่ะ
โอ้ระเบิดไอ้เหี้ย
กูเกิดมาโดนไฟต่อ เฮ้ยกูว่าตังตานี้เป็นของเราอะ
อย่าพูด <laughs> อยู่เงียบๆอยู่เฉยๆ
<laughs> อยู่ซื่อ
โอ้มันไปฮิวจนเต็มแล้วอ่ะ
โอ้โหไม่ได้ว่ะ มันยังไม่ steal มันยังไม่ steal
โอ้ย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 ลงดิลูกลงลงลูกลง
โอเค
กูจืดปั๊บกูจืด ข้ามลูกข้ามเออมันต้องงี้ปะ แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
โอเคสวยสวยสวย
แตกสองแตกสอง กูกำลังเก็บ
อีกตัวไม่เจอ
มาเอาแล้วมาเอาแล้ว
มีคน steal มีคน steal
กำลังขึ้นไป ก็ยิงอยู่แอนดูเทสแอนดูเทส
ตาย
เออกลางอากาศ
เจอ
เฮ้ยโน่นโน่น
ปาไฟปาไฟ ไอ้เหี้ย แหลก แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง โอ้ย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  แคทเอา หน้าไปจริงๆ
เหี้ย
ไปจุดอื่นเลยปะล่ะไม่ต้องยิง
ไอ้วอลมาอยู่นี่วอลมาอยู่นี่
อะไรข้างบนข้างบนข้างบน มงเต็มมงเยอะมงเยอะ
เฮ้ยมันขโมย
ไอ้เหี้ยข้างหลังก็อยู่
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง กูขโมยกูขโมย ไอสัตว์เอ้ย
น่าจะวัดให้สุดไปเลย
ไอ้เกิด
เฮ้ยเอาว่ะ ถ้าขโมยแต่เฟี้ยวเลยนะ ขโมยเราวินเลยนะ
Boundless will need to come back from that wipeout.
นี่ผมจะได้เกิดปะ
มีคนมามีคนมามีคนมา
ครับ
แล้วผมเกิดละ ยังไงก็วิน เอาว่ะ
เอา
เหี้ย
อ่ะ
A big thanks to our sponsors
มึงอะไร
bringing us this incredible
เนี่ยพอใส่กางเกงขาก๊วยไง
ไม่เกี่ยว <laughs> ไม่เกี่ยว
<laughs>
เกมที่อะไร
ก็พอใส่ขาก๊วยไง